สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ ยี่สิบ นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบ นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ หนึ่ง วิ่งรูด สี่ กับ เจ็ด นะครับผม หนึ่งไม่มานะครับผม ก็มาเฉพาะ เจ็ด นะครับผม เลขที่ออกนะครับผม แปดเจ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ด นะครับผม แปดเจ็ด เป็นล่างนะครับผม ชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ ศูนย์หก เป็นล่างชุด สี่ ตัว แล้วก็ หกศูนย์เจ็ด แอดมินเจาะไม่เข้าอีกแล้วนะครับผม ศูนย์เจ็ด มา สาม งวดแล้วนะครับผม จะเป็น เจ็ดหก หน่อยก็ไม่ได้ มา เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด แล้วก็ เจ็ดแปด แอดมินก็เจาะไม่เข้านะครับผม แปดเจ็ด ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบสอง นะครับผม แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ เจ็ด วิ่งรูด แปด กับ หก นะครับผม สำหรับ เจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก กับ เจ็ดเก้า นะครับผม สำหรับ แปด นะครับผม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดหกกับแปดเก้า สำหรับหกนะครับผม หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ และก็หกห้านะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมมีเจ็ดแปด แปดสี่ และก็หกเก้านะครับผม เบิ้ลเจ็ดเจ็ด แปดแปด และก็หกหก สำหรับสามตัวนะครับผม แปดเจ็ดสี่ ห้าแปดสาม สองแปดหก สองหกสี่ แล้วก็แปดเจ็ดหก แอดมินจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ยี่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก แอดมินให้เด่นอยู่ที่เจ็ดวิ่งรูดแปดกับหกนะครับผม เจ็ดจะมีเจ็ด หก เจ็ด เก้านะครับผม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ แปด สามนะครับผม แปด หนึ่ง แล้วก็แปด สอง สำหรับหกนะครับผมหก สาม หก สี่ หก ห้า สำหรับในชุดกันนะครับผมมีเจ็ด แปด แปด สี่แล้วก็ หก เก้า เบิ้ลแปด แปด เจ็ด เจ็ด สำหรับสามตัวนะครับผมแปด เจ็ด สี่ สอง แปด หก แล้วก็แปด เจ็ด หกนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ